ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้ผมปื๊ดเซนก็ได้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปื๊ดจะพาเล่นเกมนะจ๊ะ เกมวันนี้มีชื่อเกมว่าเคยหรือไม่
ไม่
เคย
ยังยังกติกาการเล่นก็คือผมจะพูดคำถามสักคำถามหนึ่ง
เกี่ยวกับอะไรบ้างอะ
ก็หลากหลายเลยไม่มีหมวดหมู่
โอเค
ไม่มีหมวดหมู่
แล้วแต่กูจะคิดได้อะ
เอาน้ำมาทำไมเคยไม่เคยเกี่ยวอะไรกับน้ำวันนี้
นี่ไงกำลังจะบอกก็คือสมมติว่าถ้าพวกคุณอะเคยใช่ไหม
เออ
ก็ให้เอาน้ำราดตัวแต่ถ้าไม่เคยก็ไม่ต้องราดไง
อ๋อ
ใช่แล้วผมก็จะถามว่าเคยเพราะอะไรเดี๋ยวเราก็มานั่งคุยกันนู่นนี่นั่นโอเคมาเริ่มคำถามแรกกันเลยไหม
โอเค
มา
คำถามแรก
คือ
ทุกคนเคย
เริ่มแล้วเหรอ
ตกเออเริ่มแล้ว
เดี๋ยวนะอันอันนี้คือโกหกได้ไหม
ไม่ได้สิ
ไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกกัน
ห้ามโกหก
พี่ปุ๊
ก่อนนะ
พวกเราต้องจริงใจต่อกันเราคือเพื่อนรัก
ใช่
ใช่
เข้าใจไหมเพื่อนปุ๊เข้าใจไหมเพื่อนปุ๊
ใช่
โอ้โห
ใช่
โอ้ยเด็กเว้น
ได้ครับเพื่อนบอส
พวกเพื่อน พวกเพื่อนรัก
ได้ครับเพื่อนเฟิร์สสวัสดีครับ
ไม่กล้าเล่น
ไม่ต้องเรียกพี่แล้วต่อไปอ่ะ
คุณเคย ตดในลิฟต์หรือไม่ เอาไงล่ะ
ไอ้มันจะไปจังเลยขนาด
เนี่ย
แสดงว่าบ่อยใช่ไหม
นั้นวะ
อ้าวอ้าว
ใช่ไหม
กูผิดอะไรเนี่ย
ไอ้บอสกูเคยเห็นมึงตดในลิฟต์มึงอย่า
คือ ตอนไหน
ตอนนั้น
มึงจ้วงเลย
เฮ้ยตอนขึ้นคอนโดคนละขึ้นคอนโด
เออ
จำได้ตอนขึ้นคอนโด
เอออันนี้คือดอกแรกมาบอกก็โดนแล้วเหรอ
กูด้วยเอากูด้วย
โดน
สามสองไป
เอ้า
เดี๋ยว
ไม่เคยเหรอ
อันนี้คืออันนี้คือคอนโดอู่ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกันเลยก็คือตอนนั้นอ่ะเปิดแล้วในห้องน้ำอู่อ่ะในคอนโดอู่อ่ะมีคนอยู่ก็เลยต้องขึ้นไปแบบเขาเรียกว่าอะไรส่วนกลางชั้นยี่สิบสี่ไปตอนหกโมงเช้าอุ้ยไม่มีใครใช้ลิฟต์หรอกกูตดตั้งแต่ชั้นสิบจุดเท่าไหร่ไม่รู้เฮ้ยคงไม่มีใครแบบอยู่ๆแม่งขึ้นลิฟต์เปล่ามั้งพอถึงชั้นยี่สิบสี่ปุ๊บแม่งคนเดินสวนเข้ามาแม่งคนเดินสวนเข้ามา
อ่า
กินออกไปเลย
แบบ
ของผม
ประเด็นคือเราอยู่ชั้นเก้าไง
ในในส่วนของผมใช่ไหมตอนนั้น
ใช่
ขึ้นคอนโดไปก็ไม่รู้มีก็มีพวกพี่ๆนี่แหละ แล้วผมก็อุ้ยผมตดอุ้ยผมตด
อือหือผมจะอ้วกเนี่ย
แต่เหตุการณ์ที่สองมันพีคกว่าตรงไหนเหมือนพี่ก๊อตเลย ห้องน้ำมันมีห้องเดียวเว้ยคอนโดอ่ะคอนโดที่กูเรียนมีห้องเดียวหลังจากนั้นขึ้นส่วนกลางเสร็จปุ๊บจะกลับมาห้อง มันเหมือนมันออกไม่หมดไง มันก็ตดไง
อุ้ยมันเหลืออีกนิดไหม
ตดปุ๊บ รีบลงมาได้สามชั้นเปิดประตูคนเปิดประตูคนเปิดประตู คนเข้ามาอยู่กับกูด้วยกู โคตรอายอ่ะ
อะไรปุ๊เคยยังไง
ไม่รู้ ไม่รู้เขาได้ยินหรือเปล่า
ปุ๊บไปโรงพยาบาลแต่จังหวะแบบคนเขาจะเข้าลิฟต์เยอะไงก็รู้แล้วเหรอเต็งปวดตั้งแต่เดินเข้าไปอ่ะแล้วคราวนี้พอมันจะไปที่ชั้นสอง
อืม
ก็เริ่มอั้นไม่ไหวแล้วแต่ยังคิดว่ายังอั้นได้อยู่พอไปชั้นสามคนมันเริ่มเบียดเข้ามาจังหวะที่เราจะก้าวถอยหลังคือมันไม่ได้แล้วมันก็เลยแบบ แป๊ดแป๊ดออกมา
อ่ะ อ่ะ
แต่ดีดีจังนึงคือแบบคนในลิฟต์มันเยอะไงมันเลยไม่รู้ว่าใครแต่กูว่ารู้อยู่แก่ใจว่ากูนี่แหละแล้วทุกคนก็แบบมองหน้ากันแล้วก็แบบเลิกลักเลิกลักแล้วก็แบบไม่ปิดประตูลิฟต์สักทีอ่ะ
เออ
ดีไม่ทำเป็นมองคนอื่น
กดแช่ไว้
กดไปเลย
กูยังโชคดีไม่มีใครรู้
ทำไมพี่ปูไม่แบบว่าไข่วะอย่างเงี้ยวะเนียนไปเลยดิหมู่ชนไปเลย
แต่ตอนนั้นนะคือทุกคนเงียบหมดเลยไงแล้วมองถ้าปูพูดที่ทุกคนรู้เลยนะตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นคือปุ๊
ส่วนส่วนของผมก็คือส่วนของผมก็คือขำ
อ้าวรู้แล้วตอนนี้
อย่างนี้ตอนแรกขำไงแล้วมันก็แบบพุดออกมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะตดไงนึกออกปะเออนั่นแหละไม่มีอะไร
ในสตูกูก็บ่อยเล่นเกมอยู่แล้วหัวเราะ
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยผมไม่เคย
โอ้คนดีจัด
โอ้ย รอดคนเดียว
เออ
เออ
แสดงว่าหูรูดยังดีอยู่หูรูดยังดีอยู่
คำถามต่อไปคำถามที่สอง
อ่า คือ
เคยกินขี้มูกตัวเองหรือเปล่าไม่ถึงตอนนี้รวมรวมตั้งแต่อยู่
ทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตเลยตั้งแต่เด็กๆเออนั่นแหละ
ก็คำว่าเคยหรือไม่เคยอ่ะ เออ
เฮ้ยเคยเหรอ
เอ๊ะเป็นคนยังไงกันวะแบบ
ไม่รู้อ่ะเอออี
มันแบบทำไมอ่ะ
ไม่
ลองอยากลองเหรอ
เคยไหมเวลาที่คนเราแบบดูหนังหรือดูอะไรเพลินๆอ่ะ ก็จะแค่
ยา
มันก็จะแบบ
เฮ้ยคนลุกอ่ะ
จะอ้วก
ไม่เชื่อดิต้องมีคนเคยเป็นเหมือนปุ๊เม้นมาเลย
เคยน่าจะมีแล้วเคยยังไง้
โอ ยของผมอ่ะของผมคือตอนเด็กตอนเด็กอนุบาลอ่ะผมผมชอบกินไอติมหลังเลิกเรียนผมชอบซื้อไอติมแล้วช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงหน้าหนาวมันแล้วมันเป็นหวัด เออพอเป็นหวัดปุ๊บเราเลียไอติมอยู่ใช่ป่ะเลียเลียไอติมอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บกำลังอร่อยเลย
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บ
เรียน
แล้วมันไหลเว้ย มันไหลแล้วมันมารวมกันผมก็
เรียน
เอาวสารไอติม
อันนี้ครูก็เคยเคยเหมือนกัน
เมื่อกี้อยากจะถามถึงรสชาติมันเป็นยังไงรสชาติอ่ะ
เค็ม
ออกเค็มๆอ่ะ
เค็ม
หรอ
เอามีใครเคยไหมอะ
เค็ม
เคย
<laughs>
อ่ะน้องพลอยก็เคยเหรอน้องพลอย
เคย มาคำถามที่สามก็คือเคยลอกการบ้านเพื่อนหรือเปล่าเคยอันนี้เคย
เออ โอ้ยจะรอดเหรอถ้างั้นอ่ะ ใครมันจะไม่รอดวะ
ไม่เคยหรอ เฮ้ยว่าเด็กเรียนนะเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่มหนึ่ง
ไม่ต้องสาดกูก็ได้ป่ะ
ตั้งแต่มหนึ่งอะยาวเลยอะไม่เคยทำกันบ้านเองเลยเศษ
เพราะว่าพี่กัสเป็นเด็กเรียนเหรอ
เศษขี้มูกใครเนี่ย
ไม่ก็คือแบบครอบครัวครอบครัวไม่คือครอบครัวเป็นครู
ก็คือเรารู้อยู่แล้ว อ๋อ
เขาก็จะแบบว่าแบบนั่นแหละ
เออใช่
แต่ว่า
เขาก็จะกวดขันตลอดก็ได้
ใช่ เพื่อน
จะที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองอ่ะถ้าถ้าเกิดสมมติว่าแบบเวลาตอนเรียนอ่ะ
กูไม่น่าเกิดมาลอกกันบ้านเพื่อน
เป็น feel เป็น
เพื่อน
feel เพื่อนลอกพี่มากกว่าใช่ไหม
ได้
เออใช่แล้วก็แล้วก็ให้เพื่อนลอกด้วยนะกูทำการบ้านให้เพื่อนด้วยอ่ะ
ผมผมก็หนึ่งสองนะ
ใช่ พวกพวก พวกก็มีมีเพื่อนแบบนี้
แต่อยู่หารสอง
แล้วทุกวันนี้ทำการบ้านให้ให้ใครหรือเปล่า
ก็ทำบ้างก็ทำบ้าง
คำถามต่อไปเคยขี้แตกคอกางเกงหรือเปล่า
เฮ้ย
กูเคยตอนเด็ก
ไอ้มันก็ทุกคนเมื่อวานตอนเด็กๆอ่ะ
ตอนเด็กอ่ะใช่
ทำกูหาย
ตอนเด็กอะมี
เอาตั้งแต่จำความได้
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
เอาตั้งแต่จำความได้
เออตั้งแต่จำความได้อะ
เคย
หนาวหนาวเหลือเกิน
จำความได้
เคยเคย
อ่ะพี่ปูเล่าก่อน
ตอนไปโรงเรียนไงเสร็จแล้วคราวนี้ครูให้นั่งสมาธิครูบอกว่าอย่าขยับ แล้วมันก็ปวด แล้วตอนนั้นคือไม่รู้ว่าจะขยับดีไหมแต่มันคือตอนนั้นทนไม่ไหวแล้วอะจังหวะที่นั่งอยู่อะเราคิดว่ามันน่าจะอยู่แล้วว่าตดติดพื้น มันไม่อยู่ มันปวดตดเราก็คิดว่าตดออกมามันน่าจะช่วยบรรเทาได้ออกมาหมดเลยออกมาหมดเลย
ของผมอ่ะมันเป็นช่วงวัยเด็กซึ่งตอนนั้นไปโรงเรียนใช่ไหมจะไปเข้าห้องน้ำก็กลัวเพื่อนรู้
ก็ถมยังแตกใส่เกงอยู่
เอ อจะไปเข้าห้องน้ำกลัวเพื่อนรู้ว่า
เออเมื่อก่อน
ด่าทำไมกูด้วย
เมื่อก่อนตอนเด็กๆถ้าบอกปวดขี้อ่ะอายเพื่อนนะ
เป็นไหม
ใช่ใช่
เอออายเพื่อนไม่กล้าไป
เออตอน
ใช่
อ่า
เด็กๆอ่ะ
ก็บอกแบบยืนบิดอ่ะยืนบิดแล้วขออาจารย์อาจารย์ครับขอไปเข้าห้องน้ำปวดฉี่ครับ
เออ
พอกำลังเดินไปนั่นแหละปึ๊บจะผ่านห้องอีกห้องนึงอ่ะมันทนไม่ไหวแล้ว
เออใช่
จังหวะนั้นคือมันโอ้โหออกมาอย่างเงี้ยคือแบบ
เด็กๆนี่มันจะอันไม่ได้เลยนะทุกคนถ้ามันมาแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วแล้วตอนนั้นคือแบบเอากางเกงในทิ้งถังขยะเลย
อ่า
แล้วก็ใส่แค่กางเกงนักเรียนเข้ามามานั่งเรียนต่อ
ของบอสแต่ว่าบอสครั้งเดียวในชีวิตนะแต่จริงคือตอนนั้นอ่ะบอสอ่ะงอแงมากเพราะว่ามันเป็นเปิดเทอมวันแรกของอนุบาลตอนนั้นนอนบ้านอีกบ้านหลังนึงแล้วแม่ไปรับมาแล้วไปส่งโรงเรียนก็คือไม่ได้เจอแม่เลยงอแงอยากอยู่กับแม่อยู่กับแม่ แต่ว่าทีเนี้ยปวดไง ทั้งร้องไห้งอแงทั้งปวด ก็อยากให้ครูอ่ะตามแม่กลับมาให้ได้ชักดิ้นชักงออยู่หน้าห้องห้องเรียนอ่ะ
ดู เออ เรียกร้องความสนใจ
เอออยู่อยู่ตรงหน้าประตู
เออ เออ
ผมก็บอกครูว่าครับบอสปวดอื้อ ครูก็บอกว่าเอ้าแล้วทำไมไม่รีบบอกบอสบอกว่ามันจะออกแล้วครับครูก็เลยรีบจูงแขนเดินไปเลยเดินไปหน้าห้องน้ำนั่นแหละแทงแทง มันอยู่ตรงนี้หล่นมาโป๊ะลงมาก้อนหนึ่ง
เมื่อลองกูเลยตอนนั้นตอนนั้นเรียนอยู่วิชาอะไรไม่รู้อะตอนนั้นสักประมาณปหนึ่งปสองนี่แหละ
เออ
อายเพื่อนกลัวเพื่อนร้องไอ้นี่ปวดขี้ปวดขี้ไม่กล้าบอก
ใช่ ใช่
แต่ว่าพอมันทนไม่ได้เราวิ่งออกมาเลยพอวิ่งออกมากูไม่ได้มาคนเดียวไง มาพร้อมกับก้อนหนึ่ง หล่นปุ๊บนี้
มันน่ามันเฮ้ยแต่มันเป็น feel ที่โคตรเสียวดีนะ
เอา
อยู่ๆมันแบบผ่านขาไป เข้าใจปะเอาขี้กันนะ
คำถามที่ห้า
เอาเขาข้ามไปแล้วไง
อ้าวเคยเหรอเอาเหรอเออเออถามพี่ก๊อตก่อนถามพี่ก๊อตก่อน
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนก่อน
เหรอไม่
นี
พี่ก๊อต
มันก็
่
ไม่เคย
มันก็ไม่มีอะไรหรอกตอนนั้นแบบปออะไรไม่รู้จำไม่ได้อะจับนมผู้หญิง
เฮ้ย
เฮ้ย
จับนมผู้หญิง
เสียวจนขี้แตก
ไม่ใช่คือครูเรียกไปตีครูเรียกไปตีแล้วมันมันเจ็บจนแบบปวดแบบปวดมากๆตรงนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ
เมื่อก่อนอยู่แบบคล้ายๆกับเด็กช่างเลยตีแบบโบโบละไม้อันนู้นนี่
ไม่ตายแล้วเหรอวะ
นะ
ทุกคนเนี่ย สภาพเนี่ยโอ้โหไม่น่า
ไม่น่ารอด
ไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อก่อนกูตัวโตกว่านี้นะ
อ่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้รักสุขภาพรักสุขภาพรักสุขภาพคำถามต่อไปคำถามที่ห้า
อ่า
ผมว่าอันนี้น่าจะเคยทุกคนในสตูเนี่ยเคยเหยียบหมาหรือเปล่า
โย
อันนี้น่าจะเคยกันทุกคนว่า
เฮ้ยกูหนาว
อันนี้เหมือนเหมือนคำถามหลอกให้ตักน้ำใส่หัวป่ะ
เออ คือคำถามทุกคำถามคือกูโดนหมดอะเอาง่ายใครอยู่ในสตูเนี้ยเคยหมดอะ
ไอ้ไม่เคยอ่ะเออ
เราเราเออใช่ใครอยู่ในสตูนี้โดนหมดจริง
หมาพวกนี้มันวางกับดักอะ
เอาเมื่อวานเลยไหมเมื่อวานไปเหยียบมาแล้ว
สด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 ร้อนร้อน
วันหนึ่งจะต้องมีคนอยู่เงี้ย
ไม่ต้องบอกว่าของปูอ่ะคือหน้าห้องปูมันจะมืดพอไม่เปิดไฟ
อ่า
กังฟูอ่ะชอบไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะหากันไม่เจอซึ่งทุก
ใหญ่
ไอ้เหี้ย
คนจะโดนตรงนั้นหมดเลย
ทำไมกลับมาวนเรื่องอีกแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนช่องหนีอยู่แล้วเนี่ย
ไหนอะ ไม่ไม่
ของผมมันเป็นอย่างนี้คือตอนนั้นอะไปบ้านของพี่แล้วเขาก็เลี้ยงหมาในบ้านเหมือนกันแล้วมันถ้าเกิดจะไปเข้าห้องน้ำอะ
เออ
อ่า
มันจะต้องผ่านโซนครัวแล้วมันปิดไฟไว้บอสก็ไม่รู้บอสก็เดินจะไปเข้าห้องน้ำปกติเพราะมันจะมีแสงสลัวสลัว
เออ
แล้วบอสไปเหยียบอะไรไม่รู้นิ่มๆบอสตกใจ
แล้วทำไงเนี้ย
สะบัดดีร
อะไร
โอ้
ไม่แล้วผมก็เลยสะบัดปุ๊บดอกแรกไม่ได้อะไรผมก็เลยแบบเฮ้ยเฮ้ยพี่ผมเหยียบอะไรไม่รู้เขาเลยไปเปิดไฟ
ปรากฏว่า
กูสะบัด
ไอ้เหี้ย
ไม่จริงๆรู้มันขี้มันต้องอยู่สบาย
ไม่ตกใจไงแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามึงจะสะบัดทำหาอะไรนะ
เหรอ
เขาตะโกนโคตรดังอ่ะผมแบบ
เป็นการเล่าเรื่องที่มีกลิ่นเป็นการเล่าเรื่องที่มีกลิ่น
โอเค เราเปลี่ยนเรื่องที่กันนะ
เออ
มาเรื่องนี้เคยโดนผีหลอกไหม
เออเออก็เคยไง
อ่ะเคยตัดยัง
โอ้
อ่ะกูลากลากขาลากแค่ขาได้ไหม
หลอกหลอกเดี๋ยวนะ ผีหลอกนี่ในที่นี้คือเขาหลอกเราทำอะไรวะ
คือแบบคือแบบถ้าแบบ
แม่เห็นอ่าอ่าอ่า
แฮ่
เอาแค่ให้เราเห็นหรือยังไง
คือแบบถ้าเราเห็นเฉยๆนะไม่ถือว่าหลอกนะแต่ถ้า
อ๋อ
อ่ากูตักไปแล้ว
แบบว่าตุ่ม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 อะไรอย่างเงี้ยส่งผลกระทบกับเราอ่ะนี่คือโดนหลอก
อ๋อ
ไม่เคยแต่กูตักไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
ลงมาล้างไง
แล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮียเสียงประตู
เออเออใช่ใช่ใช่
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ตักสิ
ไอ้เหี้ยลืมได้ไงวะ
อย่างเงี้ยตักละเลย
กูตักไปแล้วอ่ะกูตักลากขาไปแล้วลืม
โอ้เออว่ะ อันนั้นมันรวม
เออ
หลอกไหมอ่ะ
หลอกหลอกนี่แบบนั้นน่ะ
รอดิเขย่าขนาดนั้นนะ
โอ้
ตั้งหูกูเลย
ที่ว่าเรายืนติดผนังขนาดนั้นเราแบบตึ้ง
โอเคเราโดนด้วยกันหมดเราไปข้ามเร็วเลยเพราะว่าหนาว
เออ
เออ
คำถามต่อไปเลย
เอาเอาเอา
คำถามต่อไปก็คือเคยกินยางลบไหม
ทำไมคำถามมันดูโง่จังวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่
ใครจะไม่เคยวะยังรสกลิ่นสับปะรดแต่โคตรหอมเลย
เดี๋ยว วัด
กูไม่ล่าละ
ลงไปจุ่มเลยแม่งโดนทุกคำถามเลย
อุ้ย
ใจเย็น
เขาเรียกว่า
ไม่ไม่กินเจี๊ยบเลยอ่ะผมผมไม่เคยกินนะผมมีแต่ดมไว้เฉย
กินเลย
เอ้ยแต่มัน
มันหอม
มันชวนชิม
ไม่
ใช่ใช่มันหอม
อันเนี้ยต้องหมายถึงช่วงที่อยู่ประถม
ใช่ใช่เพราะว่า
เด็กที่อยู่ประถมทุกคนเนี่ยจะได้ยางลบกลิ่นหอมๆแล้วชอบเอามาขายหน้าโรงเรียน
ใช่
อ่
ใช่
มันจะมียาง
า
แล้วแบบ
ลบเจ็ดสีอ่ะ
แล้วเราก็จะชอบตอนแรกก็ดมไปเอาของเพื่อนมาดมพอเพื่อนจับได้แดกเลยแดกเลย
อ่า
อุ้ยแต่ถ้าพูดถึงดมยางลบผมมีเพื่อนคนนึงปอไหนไม่รู้เขาดมยางลบแล้วเขาแบบยัดเข้าจมูกแล้วเขาปุ๊บเข้าแรงมากอ่ะ
เออเออ
ปุ๊บเข้าไปติดอยู่ในเนี้ยแล้วแบบตรงนี้บวมเลยอ่ะ
โอ้โหอันตรายอ่ะ
แบบเป็นก้อนยางลบก็ต้องไปผ่าตัด
อันตรายจริงๆ
โอ้อันนี้แค่ดมยางลบนี่น้องผมดมกาวน้องผมดมกาว
อันนี้อันนี้ตอนเด็ก
คำถามที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้เคยโดดเรียนหรือเปล่า
โอ๊ยไป
กูไม่ใช่เด็กดีขนาดนั้น
ไปกันไม่
เคยหรือไม่
โดดเรียนก็คือไม่เข้าเรียนอ่ะ
ไม่เข้า
ใช่ไม่เข้าเรียนไม่ไม่ใช่ว่ากระโดดไปเรียนไปนะ
เรียนไม่เข้าอ่ะ
แต่ว่าอย่า
นี่ต้องถามก่อน
ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ
ไม่ไม่ไม่เรื่องดีๆเลยอัน
อ่า
ใช่
นี้
ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีไงก็มาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี
กูก็สอนกูก็สอนคนไม่เป็น
มึงจะเดินแหกกันทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องที่ดี
กูก็สอนคนไม่เป็นนะไงกูก็บอกเรื่องไม่ดี
อย่าทำ
อ่ะนี่นี่นี่ให้ผู้ใหญ่เขา
แค่นั้นแหละ
อย่าทำอย่าทำอย่าทำเออ
พูดให้ให้ผู้ใหญ่เขาพูดว่า โดดเรียนเนี่ยคือช่วงนั้นผมเอาง่ายๆแบบมันติดเล่นอะแล้วแบบคุณครูมันน่ารำคาญอะเข้าใจไหม
อ่า
แบบเข้ามาบางครั้งอะก็แบบดุด่าอย่างเดียวแล้วก็แบบผมอะไม่ได้ผิดระเบียบนะหมั่นไส้กูเฉยๆ
เออ
ตัดแล้วตัดอะปกติเขาจะต้องตัดแบบให้แบบเอาหวีมาลองแล้วแบบตัดให้เออให้ไป่ตัดสั้นเท่านี้นะมันเล่นแบบเอาไกลๆเขาขอโทษนะครู
ใช
มัน
<laughs> เอา
ผมโดนแบตเตอเลี่ยนแถอ่ะ
คุณคุณคุณครูเขาเอากรรไกรอะมาสับกลางจอมนี้เลยอะปึ๊บให้ผมได้ไปตัด
เออ
skinhead เลย
ของกูมันมันถึงวันที่ต้องส่งรายงานแล้วไงครูก็เลื่อนไปอ้าวยังไม่เสร็จเหรอเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งนะ กลับไปก็กะว่าจะทำแหละแต่ก็ติดเล่นไงติดเล่นติดดูทีวีแล้วพรุ่งนี้ต้องส่งรายงานวิชานี้แล้วก็
อืม
ก็เลยทำท่าเอาปวดท้องแล้วก็โดดเรียนไปอยู่ในห้องพยาบาล
แต่ว่าของของผมนี่เรียกเรียกว่าโดดเรียนไหม
ไปร้าน
อะไร
คือคือผมอ่ะผมจะผมจะโดดกำแพงข้ามกำแพงวัดโรงเรียน
โอ้ชัดเจน
อันนั้นน่ะ
โรงเรียน ไม่ใช่ไม่ใช่
มันหนักกว่าโดดเรียนเลย
ฟังผมเล่าก่อนเดี๋ยวคือโรงเรียนผมมันจะติดกับวัดใช่ไหมแล้วทีนี้ผมจะโดดข้ามกำแพงวัดเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทางรถไฟ
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมกลับกลัวครูวิ่งไล่มา
เออ
ผมโดดไม่ถึงพอโดดปุ๊บมันเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยมันมันโดดไม่หวิดอ่ะ
เออ
มันโดด
ไม่พ้น
มันโดดไม่พ้นโดดไม่พ้น
เออโดดไม่พ้นเออกลายมันกลายเป็นแผลอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เอ
เอ
ยาวลงมาอย่างเงี้ย
อ
อโอ้ตาบาปของชีวิต
เออ
ไม่จริงๆนะทุกคนคือโดดเรียนเพราะทำผิดไอ้นี่โดดเรียนเพราะหิว
ใช่แต่ผมกลับ
คิดเอาทุกคนคิดเอา
ผมเข้ามาเรียนนะแต่ว่าไปห้องพยาบาลก่อน
ผมจำไม่ได้แล้วว่าโดดเพราะอะไรน่าจะไม่ชอบวิชานี้อะไรสักอย่างนี่แหละ
ก่อนอ่ะ สมัยก่อนอ่ะการโดนตรวจผมอ่ะมันโหดกว่าสมัยนี้เยอะนะผู้หญิงผู้หญิงนี่ตัดครึ่งหูเลยนะ
มาก ไม่แล้วตอนนี้กฎกฎหมายของระเบียบนักเรียนแล้วตอนนี้คือไว้ไว้ผมยาวได้ปกติแต่ว่าไม่
เออ แต่ว่าต้องเป็นระเบียบเออ
ไม่ เออต้องเป็นระเบียบ
มาคำถามต่อไปเลยยังอยู่ในโรงเรียนอยู่เคยอกหักสมัยยังเรียนอยู่ไหม
และอันนี้เคย
อกหัก แอบชอบรุ่นพี่ครับแต่เขามีผัวแล้วแต่เขามีผัวแล้ว
โน โน โห
โอ้หนักเลย
เสียใจมากอันเนี้ย
ไม่เป็นไรนะบอส ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มึงกินเลยเหรอ เออจำใจเอาแป๊ะก่อนเคยยังไง
ของผมคือตอนนั้นคือผมมีแฟนที่อายุช่วงเดียวกันแล้วทีเนี้ยคบกันได้ประมาณคบกันได้สามวันแล้วเขามาบอกเลิกผมที่โรงเรียนเขามาบอกเลิกผมที่โรงเรียนเออ
สามวันก็อกหักแล้ว
ใช่ แล้วแล้วคือเหตุ
ครบสามวัน
ไม่เดี๋ยว ไอ้สามสามวันนี้เขาตกลงคบกับตัวเองยัง
คือตกลงแล้วตกลงแล้วคือคุยกันแล้วแล้วคบกันได้สามวัน
มันเจ็บมากเลยสามวัน
แล้วเหตุผลที่บอกเลิกผมคือบอกว่าผมไม่โทรหาก็เลยบอกเลิกผมไปคบกับเพื่อน ที่อยู่ชั้นเดียวกัน
ไม่แต่อย่างน้อยอ่ะคือลงใจไปแล้วตั้งสามวันนะ
เออ
เออ
ตั้งสามวันนะ
อย่างเลย
ใช่
อุ้ยเอา
เออใจเย็นใจเย็น
สามวันใช่ไหม
สามวันสามวัน
ของผมแฟนตอนอยู่โรงเรียนไม่ใช่บอยเอาก็มีเรียนด้วยแล้วก็ออกมาทำงานด้วยกัน
แล้วแล้วไม่ใช่พลอยตอบแทรกมาแล้วไข่แล้วไข่
ไอ้ตอนแรกเออ
จบเลยนะ
เออ
ไม่ก่อนหน้านู้นอีก
อันนี้ต้องเคลียร์
ก่อนหน้า
เออ
ก่อนหน้า
นู้นนี่
เอาก่อนหน้านู้นนะพลอยนะก่อน
นู้นอีก
ก่อนหน้า
ก่อน
หน้านู้นนะ
พลอยคือ
หน้านู้นคบประมาณ
ชื่ออะไร
สองปีกว่า
เฮ้ยไม่ไม่เอ่ย
ชื่ออะไร
ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวมันเคือง
เราไม่เอ่ย
ไม่ใช่
มันรู้จัก
ถ้าที่ไม่เอ่ยชื่อเพราะมันหลายคนมันหลายคน
ไม่ต้องพูดเลยตั้งเฉย
ชอบเขาแต่ผมมันมีอีนี่อะไร อะไรนะดอก
เออเพราะว่าเพื่อนแซวเรื่องไอ้พลอย
อ๋อ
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 เอ้ไอ้เราก็แบบเอ้ยมันแซวเว้ยกูจัดโชว์เพื่อนสักทีเว้ย
เย้
เออก็เลยไปคุยกับไอ้พลอยไอ้นั่นรู้ปุ๊บปุ๊บก็งอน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 ก็เลยบอกเรื่องไอ้นู่นเลยแล้วก็คุยกับไอ้พลอยสามวันโคไอ้พลอยเลย
หล่อแหละ โอ้ โอ้
เยี่ยมก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเนาะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเนาะ
แป๊บ
มาคำถามต่อไปเคยหรือไม่อันนี้
เดียว
แอบชอบคนในสตู
เฮ้ยจะมองผมทำไม
อย่ามาตอแหล
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสา
แค่คำถามเดียวไม่มีถามต่อปะ
ไม่มี
โอเคไม่มีถามต่ออีก
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยพี่เกย
อะไรอ่ะ
พี่เกยแอบชอบใครวะ
เอ้ย
ชิกามาโซเด
อ่า
อีกาอีกีตองหยอง
เอ๊
มังโก
อีกาโกเจ
ยัง เคยไหม
กี่แก้มกี่แก้ม
เคยไหม อ้าว
มันพูดได้เหรอ
อ้าว
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันจะ ไหม
เล่นมุกก็ไม่บอก
ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่คนไม่ดีมันไม่ใช่คนดีผมบอกแล้ว
ใช่ไหม
พูดได้ไหม
มันพูดไม่ได้
เอาพูดกันพูดกัน
ไม่ได้ไม่ถามต่อ
เอาไม่ถามต่อโอเคไม่ถามต่อไม่
เออไม่ถามต่อไม่ถามต่อ
ต่อไม่
เฮ้ย
ถามต่อ
เป็นปริศนา
อ่าแต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีปัจจุบันไม่มีไม่มี
หรือว่ามี นั่นแน่
ไม่มีไม่มีไม่มีจริง
โอเคปัจจุบันไม่มีแล้วแต่อดีตเคย
ใช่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 
เคยหรือไม่
ไม่
ฉี่รดที่นอน
โอ้โห
ไอ้เด็กๆก็เคยทุกคนป่ะ
เอาตอนโตป่ะ
ตอนโต
ตอนโต
เอาตอนเด็กกับตอนโตอ่ะ
กินขี้มูกอ่ะ
ฉี่รดที่นอนก็ทั้งตอนเด็กทั้งตอนโตไง
ของผมล่าสุดป หก นี่กำลังจะขึ้นม หนึ่งอ่ะคิดดูดิยุครุ่นรุ่นที่แบบว่าพวกเราไม่ได้โตเร็วเท่าเด็กทุกวันนี้เนาะ
ใช่ยังยังเป็นเด็กอยู่สมัย
ใช่ไหม
ใช่
ก่อนนี่ยังเล่นเต้นยางอยู่เลยมหนึ่งมสองมสามนี่คือยังไม่รู้
เออยังโดดยาง
ใช
เออ่
เออกันอยู่เลย
ยังเป็นเด็กมาก
ผมดีดลูกแก้วอยู่เลย
ใช่ยังมีชีวิตการเป็นอยู่ที่เป็นเด็กจริงๆนะเป็นเด็กจริงๆที่เป็นเด็กแต่สมัยนี้ป
แต่ทุกวันนี้เด็กรสนิยมโตเร็ว
ปหกอ่ะ เออคือเหมือนกับโลกทัศน์มันกว้าง
บางคนสิบหกสิบเจ็ดมีธุรกิจของตัวเองก็มี
เออใช่
ใช่
เคยหรือไม่ดูสาวล่อนเอวใน TikTok ว้า
คนเขาก็รู้หมดว่ากูกามเนี่ย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เปิดเจอไม่ก็จะอาหันมา
เออ
แล้วก็นั่งดูด้วยกันนะ
ดูกับมันเออแล้วก็ดูกับมันโดนด้วยเลยเห็นไหมเนี่ย
พี่ก๊อตพี่ก๊อตไม่น่าเคยหรอก มั้งสาวอ่ะ
I don't speak Portuguese
ไม่เคยผมไม่เล่น TikTok
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
บอกไม่ไม่เล่น TikTok แต่เวลาผมเปิดเนี่ยยื่นนิ้วมากดไลค์ด้วยนะ
ไอ้
ยื่นนิ้วมากด
เอ้าเขาไม่
โอ้ย
ไลค์ด้วยนะ
ได้ร่อนเอวเขาไม่ได้ร่อนเอว
ไหนเนี่ยเหรอ
โอ้โห
ก็ตอนนั้น
ไม่มีทางถ้าผ่านจากโทรศัพท์ผม
เคยหรือไม่ไม่อาบน้ำเกินสองวัน
ไม่
โอ
ไม่อาบ้น้ำเกินสองวัน
ย
เฮ้ยเคยเคย
เคยตอนเรียนรอดอห้า
เคย
ใช่
วันเลย
ไอเออว่ะไอ้เหี้ย
ใช่
ห้าวันเลยเรียนรอดอ
ใช่ใช่ใช่
ตอนตอนไปเดินป่าตอนไปเดินป่ามันไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนบางทีเป็นอาทิตย์อะ
ใช่
เป็นอาทิตย์อะ
แล้วแล้วก็แบบคราบเกลือติดเต็มเสื้ออะไรเงี้ย
พี่ปู แล้วของก่อนหน้าฝน
โอ้ยจื้นจื้นไม่ใช่เป็น
จื้อในกางเกงใน
จื้นถ้าอยู่ในกางเกงในเขาเรียกว่าเมียก
ยา
เนี่ยเมียคืออะไรวะ
มันแฉะ
มันแฉะมันอึน
เคยเคยตอนเป็นโควิด
กางเกงมันหมักหมมมันกางเกงในมีแต่น้ำอ่ะ
เออ
คำถามจะหมดแล้วว่ากูจะตายแล้วเฮ้ยข้อสุดท้ายแล้ว
โอ้
เคยกินขนมในห้องเรียนจนโดนอะไรวะลายมืออะไรของมึงเนี่ย กินขนมในห้องเรียนจนโดนทำโทษหรือเปล่า
อ่า
โอ้
โอ้โหไอ้สัตว์กู
น้ำตีนน้ำตีน
เนี่ย เอาจัดไปพี่ เอาจัดไป
ไม่ไม่ให้กูได้อ่านเลย
ของบอสเนี่ย หยาบคายหยาบก้านสุดๆมันเป็นพฤติกรรมที่แบบว่า
อ๋อไม่น่าทำตาม
เออไม่ได้กินขนมธรรมดาตอนนั้น
กินไปดูหนังไปด้วย
ถูกมึงบ้าหรือเปล่าเคยกินไอ้นี่กันปะโคลาอัดเม็ดสไปซ์อัดเม็ดอะ
อ๋อ
แล้วเอามาทุบเป็นผง
เออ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 
แล้วผมอะตอนนั้นอะเออเอามาทุบเป็นผงแล้วมันก็ออกมาเป็นควันน้องๆไม่ต้องทำตามนะเดี๋ยวมันเข้าจมูกเข้าปากสำลักตาย
เอามาดูด เออถ้าไม่เชื่อลองทำดูก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ส่งเสริมทำไมล่ะ
เพิ่งพูดว่าไม่ต้องทำ
เออ
แล้วทุบปุ๊บเอาขาขึ้นโต๊ะ
เออ
พาดอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เอาหลอดเป่า
เท่เท่เลยอ่ะกูนึกว่าหลิวเตอร์หัว
โอ้ กูลืมครูสอนอยู่
เอา
เรียบร้อยเข้าทันบนให้กู
เรื่องแย่ๆที่พูดไปเนี่ยอย่าไปหาทำนะ
ใช่
เอาเอาเอาไว้เป็นวิทยาทานขำๆสนุกสนุก
ว่ามันไม่ควรทำ
ดูไว้ว่าอันไหนดีไม่ดีไม่ควรทำเพราะว่าแต่ละอันไม่ดีสักอย่าง
เคยหรือไม่ไปซักผ้าตอนตีสามแล้วกลับสตูตอนหกโมงเช้าเคย
ใครมันจะพลาดเยอะขนาดนั้นวะกูมั้ง
ใครวะ
เขารู้หมดโถ่เอ้ย
ใครอยากจะถามอะไรไหมอ่ะผมถามไปแล้วอ่ะ
มีมีเจ้าของช่องถามมาเยอะแล้วใช่ไหมต่อไปกูถามมั่งใน
ถามมาเลย
อาวุโสสุด
อ่า
แก่สุดว่า
แก่สุดว่างั้น
โอ้ยพูดเบาๆก็ได้หรอกเคยหรือไม่ที่คุณนอกใจแฟนที่คบกันมานานๆเลย เคยไหม
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
กินเลย เลยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะตามมือพวกเราด้วยไปแล้วก็ไม่ไม่ไม่ถามก็ไม่ตอบด้วย
เดี๋ยว เฮ้ย ไปไหนล่ะ